วันนี้เราจะมาพูดถึงเทศกาลสารทจีนกันนะครับ จริงๆแล้วสารทจีนเนี่ยมันเป็นประเพณีที่มันอยู่คู่คนไทยกับคนจีนเลยดีกว่านะครับ เพราะว่ามันเป็นประเพณีที่ทุกคนเขาเขาเขายึดถือและยึดมั่นมาว่ามันเป็นประเพณีที่สืบทอดต่อๆกันมา จริงๆแล้วเนี่ยตามหลักความเป็นจริงแล้วนะครับสารทจีนเนี่ยมันเกิดขึ้น อ่า มันเป็นเกิดขึ้นมาอันดับแรกก่อนแล้ว จริงๆแล้วสารทจีนมันคือเทศกาลเชงเม้งเนี่ยแหละ เชงเม้งนั่นแหละ แต่พอมันมีราชวงศ์นะครับสูญเสียชีวิตในช่วงเดือนเมษา เขาก็ต้องการให้ทุกคนน่ะกราบไหว้ในวันที่เขาตาย เขาเลยเปลี่ยน เปลี่ยนจากว่าวันที่เป็นวันที่เดือนเจ็ดนะครับ เป็นศาสตร์เดือนเจ็ดเนี่ย เขาจะย้ายจากวันสารทจีนตรงนั้นไปวันวันที่เดือนของเมษานะครับ เป็นเดือนเมษา ก็คือกลายเป็นว่าเทศกาลเชงเม้งหรือการไหว้บรรพบุรุษเนี่ยถูกย้ายไปช่วงนั้น เราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยในความเป็นหยินหยางของศาสตร์ของฮวงจุ้ยเนี่ย ตรุษจีนนั่นคือการไหว้เทพเจ้า คือรับเทพรับเจ้าอะไรต่างๆนานาที่กำลังลงมา นั่นคือช่วงตรุษจีน แต่พอผ่านตรุษจีนมาแล้วนะครับ จริงๆแล้วมันจะไม่มีวันเชงเม้ง เชงเม้งจะต้องไปอยู่เดือนเจ็ด คือเขาบอกว่าครึ่งปี ฟังดีๆนะ จาก <coughs> จากตรุษจีน ผ่านมาครึ่งปี เขาบอกว่าตอนนี้ถ้าเหมือนกับโลกกำลังหมุนน่ะ มันผ่านมาครึ่งปีแล้วน่ะ โลกหมุนมาครึ่งหนึ่งแล้ว ก็จากที่ผมบอกว่าครึ่งหนึ่งจะเป็นหยางอีกครึ่งหนึ่งจะเป็นหยิน กลายเป็นว่าผ่านมาครึ่งครึ่งปีแล้วเนี่ย จะเข้ามาสู่พลังหยินแล้วก็คือ ไอ้ช่วงเทศกาลสารทจีนเขาบอกว่าเป็นช่วงเทศกาลที่ไหว้ผีไหว้บรรพบุรุษ แต่พอดีเมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟังว่าราชวงศ์ของคนจีนเนี่ย ผมไม่มั่นใจนะว่าเป็นราชวงศ์ไหน ที่เขาเสียชีวิตแล้วเขาย้ายจากเทศกาลสารทจีนเนี่ยมาเป็นวันเชงเม้ง เพื่อต้องการให้ทุกคนน่ะ ต้องมากราบไหว้เขาในวันที่เขาสูญเสียชีวิตวันนั้น เขาก็เลยย้ายจากเดือนเดือนเดือนเจ็ดของสารทจีนมาเป็นวันเชงเม้ง ก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องไหว้พิธีใหญ่เลยเนี่ย ในคนจีนเนี่ยจะมีสาม สามวัน ก็คือตรุษจีนพิธีแรกคือไหว้เทพ ช่วงเมงเชงเม้งก็จะมาไหว้บรรพบุรุษเรานะครับ แล้วช่วงสารทจีนก็มาไหว้บรรพบุรุษเราอีกทีเหมือนกันนะครับ แต่พิธีจริงๆของคนจีนแล้วอยู่ที่วันสารทจีน เพราะว่าช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ประตูนรกจะเปิดนะครับ เป็นช่วงที่ประตูนรกจะเปิด ก็กลายเป็นว่าช่วงช่วงนั้นแหละที่เราจะพบปะญาติพี่น้องเราได้ แต่ไม่เป็นไรครับ เราจะไหว้ทั้งเชงเม้งทั้งสารทจีน แต่สารทจีนเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะครับ การจัดของไหว้ก็ใช้เหมือนการที่ไหว้ตรุษจีนไหว้เชงเม้งเลยนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมด มีการเผากระดาษเงินกระดาษทองทุกสิ่งอย่างเพื่อรำลึกถึงบรรพบุรุษ แต่สารทจีนเนี่ยมีความรุนแรงมากกว่าเชงเม้งตรงไหนครับ เพราะเชงเม้งจะบอกในความเป็นจริงเลย เราต้องไปไหว้ที่สุสาน เพราะว่าเจาะจงตัวบุคคล ก็เจาะจงของบรรพบุรุษเราหรือญาติพี่น้องเราคือเจาะจง แต่ว่าประตูนรกไม่ได้เปิดนะ แต่วันสารทจีนเนี่ยเขาจะไม่ไหว้ส่วนมากนะเขาจะไม่ไปไหว้ที่สุสาน เพราะว่าประตูนรกเปิดเนี่ยสุสานมันเหมือนกับคนแบบ ออกมากันเยอะแยะมากมายเนี่ยส่วนมากเขาจะไหว้กันที่บ้านนะครับจะไหว้กันที่บ้านเพราะว่าญาติพี่น้องเราเนี่ยออกมาแล้วจากประตูนรกเนี่ยเขาก็จะ ย้ายมาย้ายมาแบบเดินทางมาหาเราที่บ้านนะครับจะเดินทางบ้านใครบ้านมันนะครับบ้านใครบ้านมันเขาก็จะเดินทางมาใครที่ดูแลกราบไหว้บรรพบุรุษอย่างดีอย่างต่อเนื่องเขาก็จะส่งผลให้เรา มีความ สำเร็จมีคนช่วยคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์อยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าใครไม่เคยกราบไหว้บรรพบุรุษเลยนะครับก็ ไม่มีผลอะไรตรงจุดนี้เขาก็ไม่ได้มาช่วยเหลือเราแต่สิ่งที่ผมบอกให้ระวังก็คือในช่วงนี้แหละมันเป็นช่วงที่ เขาเรียกว่าวิญญาณต่างๆนานาทั้งวิญญาณที่มีคนกราบไหว้เป็นวิญญาณที่ ไม่มีญาติหรือต่างๆนานาออกมาเยอะมากนะครับออกมาเยอะมากช่วงตั้งแต่เนี่ยตอนนี้วันวันวันที่ห้าวันที่หกเนี่ย นับไปอีกสิบห้าวันก็ใกล้ๆศาสตร์จีนเนี่ยช่วงเนี้ยระแวงระวังเนี้ย จะมีเหตุการณ์คนเสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นบุคคลมีชื่อเสียงอาจจะมีการเสียชีวิตด้วยถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยจะมี พี่ๆดาราก็สูญเสียชีวิตในช่วงนี้หลายคนอยู่พอสมควรนะครับก็ระมัดระวังตัวกันนิดนึงนะครับและตอนนี้มีช่วง ระบาดของเชื้อไวรัสด้วย
ขอแจ้งข่าวช่องทางการติดตามอาจารย์ธนวันต์และตี่ลี่ฮวงจุ้ยให้ได้ทราบ นับจากนี้ทุกท่านสามารถติดตามสาระความรู้ดีๆของศาสตร์ตี่ลี่ฮวงจุ้ยโดยอาจารย์ธนวันต์ในเพจใหม่โดยกดติดตามได้ที่ Facebook ตี่ลี่ฮวงจุ้ย บาย ธนวันต์ จิระเจริญเวชกดเลย แล้วคุณจะได้รู้จักกับตี่ลี่ฮวงจุ้ยศาสตร์ที่มากกว่าคุณเคยรู้จัก